ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน อี พี หน้าๆต่อไปนะครับ
Please welcome. Ladies and gentlemen.
กับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรนะครับก็วันนี้นะครับจะดูกันว่าวันนี้ผมจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็ได้พระอะไรบ้างนะครับ วันนี้แอบกระซิบนิดนึงมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ อยากออกคลิป ซึ่งเป็นคนแรกเลยที่อยากจะออกคลิปในการเช่าพระนะครับ ปกติจะมีมีแต่คนที่ไม่อยากออก ซึ่งผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ในบางในบางครั้งที่ไป แต่วันนี้นะครับมีท่านหนึ่งที่อยากจะออก เรามาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรได้พระอะไรบ้าง เราเปลี่ยนเป็นเงินสดได้จริงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีใครกันบ้างนะครับ อย่างนี้เดี๋ยววันนี้พบกันนะครับ วันนี้มาจากจังหวัดอะไรนะ
ต้องหลายวันฮะ
วันนี้มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
เพชรบุรีเลย
อาลุงวันนั้นผมไปหัวหินแล้วลุงบ้านลุงต้องเลยอีกเหรอ
ต้องไปประมาณสักยี่สิบโลผมลุงบูมที่ไปบ้านผมนี่บ้านผมเยอะ
อันนี้ที่เราคุยกันไว้
อ่าอยู่คุยกัน ถ้ารอให้ผมไปแล้วมันก็ช้า เพราะมันอะไรอยู่จะเสร็จก็เมื่อนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรนี่มาหาเองใกล้ๆบ้านเลย
เออใช่แค่นี้เอง
ใกล้บ้านเลย
แค่สามสี่โลเอง ที่ผมผมผ่านมานั้นแหละผ่านที่ที่ที่แกอยู่นั่นแหละ
โอเค อันนี้จบหนึ่งองค์
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยองค์นี้ยังไม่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 ผ่าน
ไม่ผ่านนะ
ครับ
เราเก็บไว้ ตรงนี้ผ่านไหม ไม่ผ่านเราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะรู้ไง เราจะรู้เราจะได้นั่นออกได้
อืม
มีคนก็ชอบผมแต่ผมไม่ออก ผมไม่ออก
องค์ไหนที่หักนะครับเราดู
เรื่องนะ ตรงนั้นที่หักอืม
อ๋อองค์นี้หัก องค์นี้ไม่น่าได้
นี่องค์นี้ก็สวยนะดูนี่นี่ องค์นี้ก็สวยนะ
รอดูตอนแรกจะดูพระบูชา
อืมลูกชามแม่มันถ่ายกล้องเรียบร้อยแล้วลืมลืมลืมหยิบมา ลืมหยิบมา
แสดงว่าหมดนี่มามาเท่านี้นะวันนี้
อ้าวแค่นี้ เดี๋ยวถ้าบูมไปบ้านผมแล้วคนให้ดูให้หมดเลย
ได้ได้ได้
ทั้ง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 กุเลย
นี่คุยกันมานานนะ เราคุยกันมา
โอ้โหคุยเป็นเดือน
เราคุยมาเป็นเดือนอะ
เป็นเดือนเฮ้ยไอ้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 นี้ไม่ไม่ไม่ผ่านนะ
กว่าจะได้เจอกันนะฮะ คุยกันเป็นเดือน
ลุงลุงจะได้ลุงจะได้เอาไปออกฮะ
ถ้ามีคนซื้อลุงจัดการได้เลยผมไม่ได้ไม่ได้อืม
ไม่ผ่าน เป็นวัดนั่นนะวัดของคอมนะ
ครับ
ไม่ผ่านนะ
ครับ
ไม่ผ่านเลย
อันนี้เท่าไหร่นะลุง
เก้าพัน
อ่า วันนี้ได้ปิดตาคุณพันล้านนะครับ คุณลุงแบ่งให้เก้าพัน ขายได้หมื่นต้นๆนี่นะครับ
อืม ไอ้อันนี้อันนี้ไม่ดู
ยังไม่ถูกใจ วันนี้เอาองค์เดียวก่อนนะ เอาเลยก่อนนะ เดี๋ยวว่ากันนะ
ลองลองดูดิดูดูดิดูว่าเป็นไงมันมัน
มาถึงนะครับ มาที่ที่สองกันนะครับ วันนี้ก็เดินทางกันมาที่แถวบางกะปิเนาะ ก็วันนี้มาดูพระบ้านคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลยนะ ว่ามีพระอะไรกันบ้างนะครับ แต่ ยังไม่เห็นครับ โจทย์วันนี้คือยังไม่เห็นพระ ยังไม่เห็นรูปพระ ดูแค่คุยกันแค่ในไลน์เฉยๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ แล้วคุณป้าสะสมไว้ตั้งแต่นานแล้วเหรอครับ
คุณลุงนะคะคุณลุง
อ่ะแล้วคุณลุงอ่ะ
คุณลุงเสียค่ะ
คุณลุงเสียไปแล้ว
ค่ะ ป้าก็เลยต้องเอามาให้ดูเพราะว่า
เดี๋ยวมาคัดกัน
อันนี้เต่าอะไรก็ไม่รู้
เต่าตานี่พวกนี้ขายได้หลักพัน
นะคะเพราะว่าป้า เอ่อ ถ้าให้หลุดถึงรุ่นลูกสาว ลูกสาวก็คงจะ
ไม่ได้เอา วันนี้พระเยอะมากเลยนะครับเป็นโจทย์ที่ไม่ได้เห็นภาพจากทางไลน์ด้วยก็คือคุณป้าไม่ได้ส่งภาพมาเพราะส่งไม่เป็นแล้วก็จำนวนพระที่เยอะก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่จำนวนเยอะมากก็เลยไม่ได้ส่งมานะครับ
คัดพระไม่ได้
ผมก็เลยวิ่งวิ่งมาดูเลยนะครับก็เจอหลายองค์นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขายได้นะครับอย่างนี้คือเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วอย่างพวกนี้ก็ซื้อร้อยปลายขายพันต้นนะครับแบบนี้ เหรียญหลวงปู่เพิ่มได้มานี่ทั้งหมดคุณป้ามีทั้งหมด หกเหรียญนะครับห้าเหรียญหกเหรียญ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อดูไปเรื่อยๆเดียว
ป้าไม่ใช่คนนักการค้าหรอก
ครับ
ว่าคนที่จะมาเช่าพระเขาก็ต้องได้กำไร เพราะว่าไม่เป็นอาชีพของเขา
ใช่ครับส่วนตัวผมเองก็ให้คุณป้าได้เงินนะครับนั่นแหละคือ่จุดประสงค์เลย
เออ ใช เพราะว่า
ให้ได้ให้ได้มากที่สุดอะ แต่อย่างย่อยๆนี่แท้หมดเลยนะเนี่ย
ค่าเลี่ยมมันก็แพงนะพอเราเอาไปเลี่ยม
นี่ให้ผมคำนวณเลยไหมฮะว่า
ค่ะ
ได้ได้เท่าไหร่ครับนึงนะ
อันนี้พระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช่ไหม
ใช่
อืม
ทำข้าวรุ่นสองหมดเลย
อืมสอง
เออเท่าไหร่
ซื้อองค์ละห้าร้อยครับตอนนี้ขายได้องค์หกร้อย หกร้อยห้าสิบไม่เกิน เนี่ยซื้อได้องค์ละห้าร้อย หนึ่งสองสี่ สองสี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดอันนี้องค์ละพัน นี่องค์ละพัน หนึ่งนะ หนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า อันนี้อันนี้เหรียญเล็กผมตีไปคู่นึงเท่ากันเลยนะเพราะว่ามันเหรียญมันถูกกว่า
ไม่เป็นไรเหรียญเล็กป้าแถม
เก้า โอเคโอ้เหรียญเล็กป้าแถมขอบคุณครับ
อืมป้าแถม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
ไม่เป็นไรหรอก ป้าเอาเงินทำบุญบ้านให้ลุงก็พอ
แปด แปดเจ็ดห้าสิบหกบวกห้าพันหก
<laughs> ทำบุญบ้านให้ลุงก็พอ
ห้าพันหกตรงนี้เนาะอันนี้อันนี้ไม่ได้เอา นะครับอันนี้ซื้อเหรียญละพันแล้วกันขายได้พันห้า เหรียญหลวงพ่อคิง บวกหนึ่งพัน สิบเก้าหก อันนี้เป็นสองหมื่นไปเลยนะเพราะเหรียญขาดหลักหลักหลักร้อย สี่ร้อย อย่างพวกนี้มันแยกหลวงพ่อกันแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดตาผมซื้อคุณป้าสามพัน
เพราะว่าป้าดูจากที่ที่คุณบูมไลน์อ่ะ
ครับ
ป้าดูในวัด
คุณป้าชุดนี้ย่อยๆรวมกันนี่สักหมื่นได้ไหม
ได้แล้วได้ แล้วแต่แล้วแต่
โอเค ตอนนี้มันยอดทั้งหมดสามหมื่นสามอะ
อืม
ใช่ตอนนี้มันสามหมื่นสาม จบเท่านี้แหละ
รวมนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตรงนี้หมดละตรงนี้ไม่เกี่ยว วันนี้จบยอดที่สามหมื่นสามนะครับก็เป็นพระหลักร้อยเยอะแล้วก็มีหลักพันบ้างผสมกันไปนะครับจำนวนเน้นจำนวนวันนี้ได้จำนวนเพราะว่าเป็นพระย่อยๆทำบุญแจกมานะครับร้อยนี้นะครับโอนเสร็จแล้วเรียบร้อยให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณคุณป้า
จะได้โอนเดี๋ยวโอนเข้า ค่ะ
นะครับขอบคุณพี่ขอบคุณคุณป้าอีกคนครับด้วย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยจริงๆวันนี้ เป็นคนเดียวที่อยากออกคลิปใช่ไหม
ใช่
<laughs> ทำไมถึงอยากออก <laughs> ดูช่องผมมานานยัง
ดูดูได้นานแล้ว
นานแล้วเหรอ อันนี้อันนี้ของที่บ้านเหรออ๋อแล้วแล้วของใครของจริงเป็นของใคร
นะ ของน่าของปู่แหละครับ
ของคุณปู่แล้วมีอย่างอื่นมาไหมมีอย่างอื่นมาดูไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยองค์เดียวเลย
แล้วก็มีที่ผมถ่ายให้พี่ดูอะ
นะครับนี่ก็เป็นนี่นะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับก็คุยกันราคากันไว้แล้วเรียบร้อยจบกันที่ในไลน์พี่เขาอยากออกคลิปอยากมาดูเป็นไงดูช่องผมแล้วเป็นไงรู้สึกเป็นไงพี่
ได้ความรู้เยอะครับ
จริงเหรอ
ครับผม
คือชอบชอบในคลิปไหนหมายถึงว่าทำคลิปสดหรือว่าเป็น
ชอบคลิปเนี่ยแหละไปไป
ไปซื้อพระ
ตามซื้อพระเนี่ย
แต่ผมเดี๋ยวหลังๆไม่ค่อยได้ทำก็เลยพี่ก็เลยอยากจะออกเพื่อให้ผมมาทำใช่ไหมเออวันนี้ผมก็ทำมาทั้งวันเลยนะ
อ่า <laughs> ครับผม
เออจัดให้พี่เลย โอเค ได้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังกันผมโอนตังให้พี่เขาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตามที่คุยไว้ในราคาเท่านี้แล้วก็อย่างองค์นี้นะครับผมเห็นพี่เขาแขวนพระเป็นหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่ทันท่านแล้วก็ไม่ได้เล่นกัน หรือพูดตรงๆก็คือไม่แท้นั่นเอง
อ่า
วันนี้ผมตั้งใจมอบให้ไปนะครับอันนี้มอบคำข้าวให้พี่เขาเอาไว้ใช้แต่ขอให้อย่างหนึ่งขอให้สวดคาถาพระปัจเจกเอาไปเปลี่ยนแขวนผมให้จริงๆให้ด้วยใจขอบคุณครับ
ครับ ผมครับพี่ ผมครับพี่
เดี๋ยวไงเจอกันนะก็มากันถึงสถานที่วันนี้ที่ที่สามแล้วนะครับก็มาที่กาลประพฤกษ์นะครับคุณอาท่านหนึ่งเรียกมาดูพระที่บ้านดูจากรูปแล้วยังยังไม่ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับติดตามชมเลยอะ เนี่ยเยอะเลยอะ
ก็มันรวมๆกันนะครับ
อย่างพวกนี้ตัวย่อยๆหมดเลยเนาะ
อืมก็ลองดูว่าพอไปได้ไหม
อย่างอันนี้ไม่แท้นะครับอันนี้หน้าหน้าหน้านี้หน้านี้ไม่แท้
เออไม่แท้เลยคัดเลยอืมคัด
หน้านี้ไม่แท้
อืมมาคัดออกมาเลย ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาผมก็ ติดตามตลอดเลยนะ
เออนี่ผมก็มาตั้งใจมาให้แล้วคุณอาพิมพ์มาบอกเอออยากให้มาผมก็เออมาแต่มาได้ซื้อไม่ได้ซื้อเดี๋ยวว่ากันนะ
อืมอืม เออไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เออเพราะว่ามาให้
คือมาจะอืม
มาได้ซื้อไม่ได้ซื้อได้เช่าไม่ซีเรียสนะ
ครับ
กลัวคุณอาซีเรียสไง
อ๋อไม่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  มานี่ก็เป็นเกียรติแล้วที่ผมมาติดตามมาตลอด
ดูดูตลอดเลยเหรอ
ดูโอ้โหทุกดูจนไม่มีอะไรจะดูแล้วอ่ะ <laughs> ตอนนี้
ดูจนไม่มี
ดู ดูจนไม่รู้แต่ผมก็ดูซ้ำซากอย่างเงี้ย
ดูจนไม่มีอะไรจะ เออเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มให้แล้วกันครับ
ดูจนไม่รู้จะดูอะไรแล้วดูดูอ้าวพระผมนี่หว่าพระผมนี่ผมก็มี
อืมเข้าใจ
อืม อ่าก็รับมือกับหลวงพ่อ
ก็ ถามว่าถ้าเจออันที่องค์ไหนที่ขายได้ก็จะจะแจ้งเลย
อย่างเงี้ยมึงรับมือกับหลวงปู่หลิมมาเลย
นะครับ อืม
เนี่ยรับกับมือเลย
สมัยก่อนไปอาบน้ำมนต์เหรอไปทำอะไรไปกราบท่านเฉย
ไปก็ผมก็ไปไปไหว้ธรรมดานี่แหละ
ๆอ๋อ
ไปอยู่ตั้งแต่เกจิอาจารย์ไหนที่ดังๆผมไปหมด
อ่าคุณอาเล่าเลยว่ามีอะไรบ้าง
ไปตั้งแต่หลวงพ่อมีหลวงพ่อปู่ทิมหลวงพ่อเชิญ
พ่อมีเก่งอะไรเป่ายันพรมนะ
เออนั่นแหละ
ได้เคยไปเป่าไหม
ผมพอไปให้แกอาบน้ำมนต์ไง
หลวงพ่อมีเหรอฮะ
เช้าพระบูชามาหรือ จะผมทำไมผมให้มันเปียกเหรอหลวงพ่อว่าผมเลย
<laughs>
หลวงพ่อไหนๆผมมาแล้วพ่อตั้งใจพ่อ ผมไม่ผมเอ้ามันอยากเปียกใช่ไหมผมเปียกๆไปเลย
อืม หลวงพ่อมีหลวงพ่ออะไรอีกนะครับ
แกเป็น ไอ้พวกหลวงพ่อเชิญเนี่ยหลวงพ่อเมียนเนี่ยหลวงพ่อ
พ่อเชิญวัดโคกทอง
อ่า
พ่อเชิญเก่งมากนะ
โอ้เก่งครับ
แต่พระท่านยังไม่แพงนะ
เออหลวงพ่อบอกไปนู่นเลยไปที่เช่าพระเลยอยากมาเช่าพระไปเช่าเลย
นี่ครับเจ้าเจ้าเจ้าตำรับน้ำมนต์ดอกบัวบานหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาเหรียญไม่แพงนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเป็นเหรียญแท้นี่นะฮะ
อืม
เหรียญไม่แพงเนี่ยเหรียญแท้เหรียญหลวงพ่อเสกมาเจอเหรียญหลวงพ่อวิริยังรุ่นแรกสายอีสานเนี่ยแสดงว่าอยู่อีสานจริงๆนะครับสายกรรมฐานวัดป่า เหรียญหลวงพ่อแดงเอ้ยเหรียญเหรียญหลวงพ่อวิริยังนะครับ
โอ้ไปเนี่ย ตั้งแต่หลวงปู่ขาวยังสร้างไอ้นั่นอยู่เลย
วัดไม่เสร็จเลย
ครับ เพราะผมส่วนใหญ่พอเวลาขายของเสร็จกลางวันเราต้องไปกินข้าวที่วัดไง
อืม
คือประจำเลยวัดพระไสย
หนองคาย
ครับ วัดพระไสยอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเออเออหลวงหลวงพ่อเมียนเนี่ยกำลังกวนน้ำมันไอ้นั่นอยู่เลยนะน้ำมันกระดูกอ่ะ
โอ้โหหลวงพ่อเมียนนี่
อ่าวัดปกบเจ้าอ่ะ
มีคน คนมาหาทำหมายถึงแก้ของกันบ่อยนะ
แก้ไขครับผมกำลังเข้าไปปั๊บหลวงพ่อ
ต่อกระดูกแก้ของ
ผมไปหาครูทิมก่อนพอหลังจากครูทิมปั๊บผมก็เข้าไปหาพ่อเมียน
อืม
หลวงพ่อกำลังกวนกวนน้ำมนต์อยู่เลย
ครับ
น้ำมันอ่ะทำน้ำมันพ่อครับ พ่อ ผมขอน้ำมันนะเออเอาไปกี่ขวดอ่ะผมขอมาสิบขวดนะพ่อเออตักไปเลย
อืม
พอไปตักมาทุกวันเก็บไว้ยังไม่เคยใช้ของแกเลยเก็บไว้ทุกวันเนี่ยสิบขวดตั้งแต่ปีก่อนที่ท่านมรณะ
แต่ เก่งมากหลวงพ่อเมียนผมอยากได้มีดหมอที่ดังคืออะไรรู้ป่ะที่ดังคือมีดหมอแล้วก็พระกิ่งที่เทที่วัดสุทัศน์อันนั้นแพง
เก็บไว้เนี่ย อืม
ถ้าเป็นหลวงพ่อเมียนนะฮะแล้วก็เป็นพวกพิมพ์พระพุทธรักษาเนี่ยนิยม
ไม่ได้นะ
เล่นกัน
ที่บ้านนะคือผ้าเรา
หลังจากที่เราเช่าพักกันเสร็จนะครับระหว่างทางเราก็ขอแวะกินข้าวกันก่อนนะครับวันนี้มากันที่ร้านเทปเป้นนะครับที่สาทรนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นที่ผมอยากจะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าวันนี้เราได้ทานอะไรกันบ้างนะครับเป็นการรีวิวอาหารไปในตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเช่าพระกันต่อที่อนุสาวรีย์ภายในคืนนี้นะครับที่มาจากเชียงใหม่นะครับจะไปดูพระทองคำกัน นี่นะครับเป็นเมนู ที่ผมสั่งไปนะครับ
ให้เจหน่อยนะคะ
ครับเดี๋ยวลง YouTube เดี๋ยวลง YouTube เลย
โอ้ยลง YouTube เลย เช็คอีก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature นะครับของทางร้านก็คือเป็นหมูย่างฟางนะครับ สุดยอดครับ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ